คือเลย
ครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ เรามานั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ มาหากาแฟกินครับ เจอสองหนุ่มสองหนุ่ม มีหนุ่มโจ้หนุ่มตุมตาม วางใด
โดนเท
วางใด
โอ้
พากันไม่ให้อย่างนี้อายอายถามกันนะพากันไม่ให้อย่าง
มาลงคลิปมาอัพคลิปครับเน็ตไวไฟมันเร็วครับอยู่นี่
เอา อ๋ออยู่นี่ไวไฟเร็วบ่
แม่นก็เลยแวะมาอัพ
แต่สัญญาณโทรศัพท์คือบ่มีวะ
แวะมาอัพคลิปสักหน่อยเผอิญมีคนใจฮ้อนทิมไว้แล้วไปแล้ว
ครับผม อันนี้ อันนี้ร้านกาแฟซื้ออย่างก่อน ร้านเทิงภูเลยเนาะ
ดูผู้ผู้เขา
ร้านเทิงภู
ขับก้อย
เพลงได้ตุ่มตามส่งนี่ รายได้ดีปะ
ไม่ได้
บ่ได้
เครียดเลยเจอแบบนี้
สองหนุ่มสองหนุ่มมากกาแฟหรือสิเมืองใดบัดนี้เอา
ไปเลยแบบนี้ครับ
ฮะ
เกิด
ฮะพากันเมืองใดบัดนี้ถามดูบัดนี้ ฮะ
ไปเลือกคน
รถไปใส่ไอ้ถามกันรถไปใส่
รถนี้ รถนี้ปาก
ตุ้มตามรถนี่จาก
รถนี้แล้วรถนี้ อิ่มแล้ว
ถึกที่
บ่ให้เมื่อบ่ให้เมื่อน้ำเด้อบ่ให้เมื่อน้ำเด้อขอบอก
ที่เท่
อย่างอยู่สื่อขับรถออกไปเลย
นั่งนั่งน้ำอ้ายบ่ได้แต่ขนาดนี้เขายังนั่งกันอยู่ห่างๆนะครับ เด้อ
อ่ะก็รถตามแม่ใส่ถุงส่งไว้
นั่งน้ำอ้ายบ่ได้เด้อครับ อ้าย อ้ายกักตัวอยู่เด้อครับ
ตามเปล่าอยู่นั่นไง จะตามแม่ใส่ถุงส่งไว้ กับกุญแจรถไปเลย
นี่อย่างวะงงเลยนี่
เออ
ถึกเท่ถึกเท่ครับสองหนุ่มถูกเทครับ ตายเรียบร้อยบ่ เบิ่งเบิ่งสายตาเบิ่งชะตากรรม เฮ้ยบ่ต้องเศร้าเว้ยย่างเมื่อบ่ไกลปานใดดอก ย่างเมื่อบ่ไกลปานใดดอก ไอ้แต่สิมาขอนางน้ำอ้ายอ้ายบ่ให้เมื่อนำเด้ครับ
ไปอีหลีเดี๋ยวมันบอกกลับมาเลยเนี่ย
เออ อย่าบอกนะกับท่านนี้คือจะนะจะตาม ว่ากับท่านนี้ผม ผมยังไม่กับท่านนี้ยัง
สองสองหนุ่ม
ยังลงนู่นนะว่านะ
สองหนุ่มกัน
อืม
สองหนุ่มกันทั้งฝุ่นโค้งหลายเด้อเฮ้ย
เลิกโค้งไว้ด้วยไงยังมันเอารถไปทางนู้นแน่
เออ
ไปอันครับเปลี่ยนเคยครับเคยยาม
เออ
ครับเปลี่ยนนะฮาว
อ๋อ
ครับบรักษารถเลย
ดันคือ มาด้วยกันโดนเททับสอง
เกิดอะไรขึ้นกับสองหนุ่มนะครับ <laughs> สองหนุ่มโดนเทผมมาหากาแฟกินครับเออผมมาหาซื้อกาแฟผมได้กาแฟแล้วผมเห็นสองหนุ่มนี้พอดีนะครับ
โดนเทโดนแฟมเทโดนน้องโดนน้องสะใภ้เท โดนน้องสะใภ้เท
เป็นยังไงเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเป็นยังไง
โดนน้องสะใภ้เทครับ
ขับรถไปเลย
ขับรถไปเลย
เออจ่ายมันมาทัน
อืม เดี๋ยวสิเมืองใดบัดนี้
เขาคู่มาหนาเอ็ดแบบนี้
เออเดี๋ยวสิเมืองใดไอ้ถามกันเดี๋ยวสิเมืองใด
เมื่อนำไอซิดเนี่ยแหละ
นั่งกระบะถ่ายได้น้อง
โดนเทครับโดนน้องสะใภ้เทครับไม่ไหว
นั่งกระบะถ่ายได้น้อง
เอาคนผิดเอาคนผิดว่ากูไปเลือกกูไปขอน้องสะใภ้ว่าเอาคนผิดเอาคนถือว่า เฮ้ย เอาคนผิดเอาคนถือว่า เอาคุณ
จู่ๆจู่ๆก็ไปว่าบอกว่าแตกว่าบอกว่ากล่าวอย่างเลย
เอาให้เดี๋ยวกูโทรหาไอ้บุวิว เอาไอ้วิวโทรหา
มันมีสัญญาณนี่อยากโทษเนี่ยโทษก็ได้เนี่ยมันมีสัญญาณมีแต่ Wi-Fi
สัญญาณโทรศัพท์มันโทรบ่ได้ Wi-Fi มันได้แต่โทรโทรเอ่อ พวกอ่าอหย่างก็โทรไลน์
แล้วน้อง
คนแบบนี้ต้องดัดนิสัยให้
สองหนุ่มสองหนุ่มโดนเทครับ ตอนนี้กำลังเครียดกันหนักนะครับ โทรกันใหญ่เลย
แล้วน้อง
มีหน้าละมันโทรมามันถึงไม่รับไปโจ โทรน้ำรถมาโจ
โทรหาน้องโรตีน้องสะใภ้ไปแล้ว
โอ้ยตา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 ยครับ สองหนุ่มโดนเทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว <laughs> ดูน้องก่อนนะครับ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง
เกิดน้องสะใภ้เทครับ
<laughs> รถจะติด จะเออโอเคครับ ผมสวัสดีครับ